ว่าสิไปไว้ไปยำแล้วก็ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Nongda ก็มาที่บ้านเอื้อยอีกแล้วทุกคน Nongda มาให้เอื้อยมากับหลานๆสองคนสามคนกับ Nongda เฮาก็สิพากันหาเก็บมักถั่วทุกคนมักถั่วแล้วก็หาขุดมันแน่นี่ทุกคนร้าน Nongda
สวัสดี
<laughs> ร้าน Nongda เก็บได้หลายแล้วมามาแกะเนย
เออ
นี่ดูเออเออเออนี่ไก่เหรอนี่ไก่ในหัวสะพันไก่ปืดๆเลยเลยก็ปืดไก่ <laughs> นี่
อยากไป
หมกถั่วปลูกในไร่เขาบ่ได้ใช้หยัง
งำงำเลยนั่นไงเบอร์ไอ้ก็เลยปวงบองอืม พอตีบองฉันเจ้ น้องก็ก็ใส่
ป้าอยู่เทิงทุกคน เอาบ่ได้หลายแฮงมันอยู่เทิงหมดเด้เราได้แต่ตัวอ่อนแก่นี่บ่อยากได้ปานใดเพราะว่าเอื้อยเราเก็บตลอดเมื่อวานนี้เราก็เก็บแล้ววันนี้คำบ่นี่ได้แก่ๆแบบนี้ต้มนี่แซ่บหรือว่าเราสิใส่กับแกงหน่อไม้ก็ได้แต่ว่านี่เราได้แต่อ่อนแก่ได้อยู่แต่ว่าบ่หลาย
หลายโพด
บ่เป็นหยังกะคันว่าเราเอาได้อยู่เทิงคันได้ดอกแต่ว่าเราขึ้นบ่ได้ <laughs>
ได้เอ้ยไม่ใช่
เอื้อยเราก็ปลูกหลายอยู่แต่ว่าเราก็สิหาแต่อันน่ะแคมไร่เบิ่งนี้หาถั่วเบิ่งนี้แล้วเราก็สิพากันหาขุดมันอีก อากาศมื้อนี้ก็รู้สึกว่าแดดๆแหน่นี่มาของเราก็ คันว่าสิตำก็พอได้ตำแล้ว <laughs> แต่ว่าเรายังสิหาอีก หาแล้วจั่งสิหาขุดมันอีกไป
เลยเราต้องย้ายนี่ อืม เอ้ย
เฮ้ยฮะ
เราก็แบบดู ตั้งตัว
เฮ้ยบิ๊ก จะเรื่องฟัง
ตั้งเด็กไก่ยืดเขาตั้งให้กันเถอะ ตรงเล็กตรงไก่ น่ะ
ยาวอะไร
พักเลยเราตอนนั้นเลย เออกระเซ
อย่า
ชอบมาเนี่ยชอบอังกฤษเลย
เอาเช้าทางไหน อืม ตอนนี้เราก็เก็บได้ พอได้ตำแล้วทุกคน เอาบ่ได้มันอยู่สูง เอาอะนะเก็บเอาซ้ำนี่พอแหละ ขี้คร้านหาเอาสิหาขุดมันอีกบ่ฮู้ว่าเราสิได้หรือบ่ตอนนี้เราก็อยู่สวนมันทุกคนแต่ว่ามันอันนี้บ่แม่นมันโตเราอยากขุดเรามันโตเราอยากขุดแม่นมันด่าง มันโตส่วนมันอันนี้เป็นมันอะนะ
แต่ยังไม่
มันต้นทุกคนหรือว่ามันมันโตเขาเจ้าขายให้เวียดนั่นแหละ ปลูกขายมันอันนี้เป็นสวนของเอื้อยเบิด นั่งพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งแล้วจึงสิไปหาขุดมัน <laughs> นั่งกินมักถั่วนี่แหละ
ทั่วละตัง
อืม
แต่เออ
จ้ะ <laughs> มักถั่วนี่ถ้าภาษาบ้าน Nongda ก็สิฮ้องว่าสะตองทุกคน มัน <laughs> ก็ภาษาบ้าน Nongda สิฮ้องว่า
ลังมาเกจัง
ฮ้องว่าปงปง
ปงปง
ปงก็คือมัน สะตองก็คือมักถั่วนี่แหละ ภาษาบ้าน Nongda ฮ้องสะตอง ภาษาลาวเขาเจ้าก็สิฮ้องว่ามักถั่ว ภาษาไทยบ่ฮู้ว่าสิฮ้องคือกันหรือบ่ <laughs> อันนี้ก็มันมันต้น มันอันนี้แม่นเราสิขายให้เวียด เอื้อยเพิ่นสิขายให้เวียด เวียดหรือคนลาวบ่จักแหละ แต่ว่าเราปลูกขาย อันนี้ก็ปลูกกินเองบ่ได้ปลูกขาย
Bạn phải là hiện ra.
นี่ทุกคนเราสิขุดเอามันอันนี้ก่อน จักมันอิหยังแหละบ่ฮู้ชื่อฮู้แต่ว่ามันกินได้ <laughs>
ว้า ห้ามจุก
เออ
ละเม็ดทำให้ห่างตะกะ ได้ก็เตะต่อฮะ
อืม ป้า มันก็ตะกะ
Ơ cô tệ chứ hả?
ยันเออยันซ้ำ
Người ta cả nhẹ nhẹ.
ป้างามอีหลี
Này này.
นี่หนักก็เช่าหนักไงฮะ
Ừ. Anh nào đây?
ยังอยู่ใด
Nọng này nữa. Nọng này nhẹ hàng ngoạn.
อืม
Là hàng phim phong là cái rưỡi cái rưỡi.
เออเอื้อยเราอะนะเอื้อยเพิ่นให้อะนะเฮาขุดเอาคุมหนึ่งคุม เดียวนี่แหละ
Này rồi.
แล้วให้เฮาขุดเฮาก็เลยขุดขมอนี่เอาไว้อีกประมาณเดือนสิบสองนี่ก็แห้งใหญ่เลยมันยังสิใหญ่อยู่แต่ว่าเฮาขุดแล้ว <laughs> เอื้อยเพิ่นให้ขุดเฮาก็เลยขุด
Ní thùng vàng lại.
มาใส่ไว้ห้อง
Nào.
นี่ทุกคนมันดังมาบังไกลๆดูนี่นี่ถ้าเจ๊ๆไปเลยค่ะนี่เห็นบ่ใหญ่เลยโอ้ยสับแล้วว้าวอืมได้เลยอีกใหญ่อยู่เลยเห็นอีกแล้วทุกคน
Tuan pak.
อืมป้ามาสับแล้วเกือบพอดี
Kan pak ya pom.
น้ำมันนี่ทุกคนยานสับอืม
Aku dah anak.
อืม
Wah, ini.
อืมเออเออ นี่เบิ่งทุกคน หากอันนี้มันน่ะนะ หาสิขุดเอาบอนเฮาปลูกเลยนี่ ดินเบิ่งดินมันแตกนี่เฮาขุดเอากินนี่บ่อนนี้นี่อะนะ บ่ได้แม่นบ่อนเฮาปลูก แต่ว่าบ่อนนี้แม่นบ่อนเฮาปลูกเลย นี่ เห็นบ่ทุกคน ใหญ่แฮง ได้แล้ว ว้าย ลายลิ อีมีขี้กระเดือนอีก
โอเคนี่ไม่ได้เกิดช่วยไป
เออกันดู
มันปีชาเลยภายในเลย
เออเออ อือ อือ ป้าทุกคนสามเลย โอ้ย สี่เลยโปดนะฉัน
อืม
เลยคือในห้าง
แล้วว่าของร้อนของร้อน
มากระโปรง
อุ้ยโลนไหนเลยเจอกันอันไหนฮะ
อือ
ไอ้ฟอนกับแก
อือ
ตาหนึ่งเอ็นเอ็นนะ
โอ้ตะกะชื่อ ป้า
เอาใช้นั่งนู้นอ่อน
เนอะ
เทิงเลยฮะ
เออเอ้ยท่าน เลยนี่ จะไปเลยแล้วเนินนะว้าว นี่บอลได้ไม่ได้แต่พัดลำเนาะ
เนี่ยแต่เถอะคือมันตรับเนี่ยแต่ใน เอาแค่เอานอนทุก
มีบอลเดียวเนี่ยทุกคน
เนี่ยคูณห้าเองนะ
เริ่มอันนี้เนี่ย
คูณหมด ใช่
ว้าวอย่างอีก เรียกกี่อะไร
ก็พุงกอตะกะแต่พุงบอลหายนะ
อืม
พี่เราพุงบอลนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าสามก็ ตะกลัด
นี่
คูณ นั่งเนี่ย โอเค ปะท้อง
ป้าทุกคน คุมเดียวเบิ่งนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ซ้ำสิกินเลยคุมคุมเดียวนี่คันว่าเฮาเฮ็ดหวานกะ
ลังตะกัวฮะ
เออ คันนับดิหันไหนตะกัว ตะกัวก็แปลว่าแปดเด้อทุกคนลา Nongda ว่าบ่แม่นแปดบ่เมื่อกี้นี่ Nongda บ่ได้นับตัวนี้คันว่านับทางตัวนี้ก็แปดนี่คุมเดียวนี่มีแต่บ่อนนี้แหละเฮาขุดเอาตัวนี้ บ่ได้เน่าอีกได้ทุกคนตัวนี้งาม ไป นี่ ว่าสิไปไว้อยู่กะยังแล้วก็หาขุดอีก ว้าวทุกคนเห็นอีกแล้ว ว้าวบอลเขาปลูกแล้วนี่กะ
นี่คุณบอลละเยอะเนาะ
อ๋อ ว้าว
ไล่คนเอาทาง
อืม
ก็ตา คือจะปีเงี้ยเงี้ยเงี้ยเกิดบัตรซักเลย แต่ก็คือ
โว้ยโอ้ยตื่นเด้ขี้กระเดือนบักใหญ่ โอ้ย
เฮ้ย ผมก็เสียเลยคือ
มีก็ติ
ไม่ก็เสีย
ร้าน Nongda วายาน ต้นก็มาสินตัร บริยานปันได้แต่ว่าตื่น <laughs> เห็นบัดเดียว นี่ทุกคนป้า
จะป้าป้าไปยมตลอยเรื่องนวด
ว้ายตะกาซะ
ก็ทางพงในอดยันเลยเจ๊เจ๊ โอ้ตะเบินกระโจด จ้า เอ้ยคนมันว่าเลยฮะ
อืม
อุ้ยห้างแต่ยายคิดนะตะวันเช้าอะยะ
ว้า เออใหญ่เลย
ตั้งตัวปืนใช่
ว้ายโอ้ยฉับแล้ว
ว้าว
นี่ ว้า โอ้ทุกคนใหญ่ลิ
โคตร มันรู้คืออ๋อ
เฮาสิหนึ่งหรือว่า จี้บ่ได้ดอกมันใหญ่โพดเฮามีแต่สิหนึ่งเอาแล้วก็เฮ็ดหวาน
นี่ก่อยอัน
หนึ่งกูตะขาหน่อยนะ
จะแซ่บ
ว้าวนี่จุ
นะ มาบ้านฟังเลย
นี่
คิดว่ามันนำนำจัง อัตยา ละจะทางพงไหม
อืม
มัดก็เลยห่างจะดัง
เออ แหละ ทำไมเนี่ย
พงก็เลยจะฮะ
อ้าวนี่
ค่ะ ดองก็เชื่อว่าเราอยู่เนี่ยวะ
เอ้ยดังดอกเมื่อกี้นี่
ลองกิโลฮิโลห้ากิโลอะไร
จ้านี่ไม่ดังเจียม
แกะเลี้ยห่อได้
เบิ่งนี่ทุกคน นี่ เราก็สิใส่ในนี้นี่ทุกคนเฮาก็ได้ลายแล้ว เราก็ได้ลายอยู่นี่ อาสิขุดอีกหน่อยนึงแล้วก็พอมื้อหน้าแล้วก็มาขุดอีก นี่ มีแต่ใหญ่ๆเลยทุกคน
แม่คือว่าสิเดียว
ยังสิหาขุดอีกประมาณคุ้มหนึ่งแล้วก็พอ มันหลายเราก็ได้อันนี้แน่ ไม่พวงนี่ ถึงเอ๊ะ
ว่าเอาไปสมบูรณ์เนาะเสือขาย
บาร์เลยได้
นี่เอาไปสมบูรณ์
เออ
Con cả là nó beli cả là không chắc ấy.
เอออันนี้แต่มัน
แก้นฮะถ้าตากระโจดอันฮะ
อืม
ตาจุ่มขึ้น
Cuma nih em.
ตาจุ่มอาทุ่ม
หวดไง
Nih.
ปืดแล้ว
Put mana? Upah upah but. Tak kayak em thằng.
ว่าเราให้กระโจดอันนี้ครับ
Ki non bay chua na.
นี่ ตอนนี้เฮากาขุดมาได้หลายแหละทุกคนทั้งมันอันนี้เนี่ยนี่ นี่อันนี้ก็มันด่างทุกคนถ้าภาษาบ้าน Nongda ก็สิฮ้องว่าปวงปวงก็คือมัน มันกะ ปวง <laughs> บ้าน Nongda สิฮ้องว่าปวงเต้าทุกคนมันด่างเฮาขุดมาได้หลายแล้วนี่เฮาก็สิขุดเอาซ้ำนี้พอแหละ คันเฮาอยากมื้อหน้าเฮาก็มาขุดอีก ใหญ่อีหลีได้ นี่
อืมมาปัก
แล้วก็งามอีกนี่ เฮาก็สิใส่ในกระสอบนี่แหละ อือฮึ เดี๋ยวเอา Nongda ก็มาแต่บ้านมาคนเดียวทุกคนเพราะว่าร้านร้านของ Nongda อยู่บ้านหัน ค่าเฮียนร้านร้านอันนี้ก็ ก็เฮียนคือกันทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ร้านร้าน Nongda ขาดโรงเรียน <laughs> เบิดซองนี่ร้านอันนี้ก็เป็นร้านของลูกเอื้อยทุกคน ร้านอยู่บ้านก็เป็นร้านลูกอ้าย เดี๋ยว ขุดมาได้หลาย อือ ว้าหนักเติบ มันอันนี้เราก็สิใช้ในถุงในสอบนี้คือกัน
nó cười được
สิเอาไว้อยู่ทางพู้นแหละแล้วก็ใส่ในรถ ไปวันนี้เมื่อก่อน กระสอบเฮาแม่นเอาไว้อยู่พี่เฮายังสิไปเอารถ ย่างไปเอารถรถเฮาจอดไว้อยู่พุ่น ทางแม่นอยู่พุ่นแต่ว่าเฮาจอดรถไว้อยู่พี่เพราะ
ใครตาย
ก็ยังอยู่นำร้าน Nongda
ใช่ฉัน
นี่รถเฮาก็จอดไว้อยู่เที่ยงพุ่นแหละ แต่ว่าเฮาออกทางลัดเมื่อกี้นี้ เพื่อเฮาสิเอามาพี่ร้าน Nongda ยังสิขึ้นเก็บหมากอันนี้ทุกคน นี่
ไป
จักหมากอีหยังแหละบ่ฮู้ชื่อฮู้แต่ว่ามันกินได้
ขนาดละพัน
ภาษา Nongda เอง Nongda ฮู้อยู่ทุกคน ขึ้นแล้ว
เกณฑ์โลเซน
<laughs> แล้วว่าจักหน่อยชินหลุด
โลเซนตามมันลำไปกะก่อน
เออ แล้วว่าบ่เป็นหยังดอกนุ่งทรงอยู่ แซนก็คือซินนั่นแหละทุกคน เอ้ยพี่แกได้ร้านใจชอบไปไหน นี่ทุกคน ร้านเก็บมาให้
ท่านให้ไก่พุ่งพุ่งทาง
นี่ ภาษาบ้าน Nongda ก็สิฮ้องปลาไหลก็คือหมากอะไรทุกคน ปลาไหลอาเลียนี่ ภาษาในเมืองหรือว่าพี่น้องฝั่งไทยแบบคนลาวคือกันก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าฮ้องแนวใด แต่ว่าภาษาบ้านนาง Nongda ก็สิฮ้องว่าปลาไหลอาเลีย เฮาสิกินโตมันน่ะนะดำๆนี่โตมันสุกแล้ว อืม
เต็มให้ละไก่เฮ้ยตั้งไก่เนี่ยเราอยู่สักสุดหมูเอาห้อนค่ะ
มันหวาน
เขาเรียกตั้งรถนอนสักตรงแต่
นี่ ตอนนี้ร้าน Nongda ก็ลงแต่กกหมากอันนั้นทุกคนหมากตัวนี้แหละนี่ เราก็เก็บได้หลายอยู่ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนทุกคนก็สิได้พากันเมื่อแล้ว ฝากทุกคนเบิ่งโฆษณาให้ Nongda แหน่เด้อทุกคน เพื่อให้ Nongda มีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย